รูปแบบการสอนที่มีอยู่หลากหลายรูปแบบในปัจจุบันนะคะ แต่ว่ารูปแบบการสอนที่เป็นที่นิยม และก็เป็นที่ยอมรับในหลาย ๆ ประเทศ คือรูปแบบ STEM ค่ะ ซึ่งประกอบด้วย S Science หรือวิทยาศาสตร์ค่ะ T เทคโนโลยี E Engineering หรือวิศวกรรมศาสตร์ ตัวสุดท้าย M ค่ะ Mathematics หรือว่าคณิตศาสตร์ โดยทั้ง สี่ ศาสตร์นี้ค่ะ เราก็จะเน้นการบูรณาการรวมกันเป็นการนำไปใช้แก้ปัญหาในชีวิตจริง แล้วก็รวมไปถึงการพัฒนากระบวนการหรือผลผลิตผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ ก็สามารถนำไปปรับใช้ในการทำงานได้ด้วย โดย STEM ค่ะ ถูกนำมาใช้ครั้งแรกในสถาบันวิทยาศาสตร์แห่งสหรัฐอเมริกาหรือ เอ็น เอส เอฟ นะคะ ซึ่งสนชค่ะ หรือ NIA เราเนี่ยมองเห็นแล้วว่า STEM เนี่ยน่าจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถพัฒนาต่อไปได้ เราก็เลยเพิ่มตัวอีกตัวหนึ่งค่ะ เป็นตัว A หรือที่เรียกว่า STEAM ค่ะ โดยตัว A เนี่ยก็จะเป็น Art หรือศิลปะนะคะ ซึ่งเราเห็นว่าศิลปะเนี่ยค่ะ มันสามารถนำมาใช้ในการดำเนินชีวิตหรือกิจกรรมต่างๆ ได้ อย่างเช่น การนำศิลปะเนี่ยค่ะ ไปใช้ในการออกแบบความสวยงาม หรือศิลปะในการเข้าใจผู้คน โดยตัวหลักสูตร STEAM นี้ค่ะ NIA ได้นำไปใช้กับเยาวชนนะคะ เพื่อให้เยาวชนเนี่ยสามารถมีกระบวนการความคิดที่จะเกิดเป็นนวัตกรได้ค่ะ ซึ่งหลักสูตรนี้จะเป็นการออกแบบรวบรวมกระบวนการความคิดนะคะ ในการสร้างสรรค์นวัตกรรม พร้อมทั้งพัฒนาทางด้าน soft skill ให้กับเหล่านวัตกรนะคะวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ ห้า คำแล้วนะคะ S T E A M นะคะ วิชา ห้า วิชาหลักนะคะ ที่จะใช้บูรณาการในการที่เราจะไปสร้างนวัตกรรมนะคะ แล้วก็ต่อไปนี้ค่ะก็จะเป็นเกี่ยวกับขั้นตอนของตัว STEAM for Innovator นะคะ หลักสูตรของ STEAM for Innovator ค่ะ จะประกอบด้วย สี่ ขั้นตอน หนึ่ง ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง Insight รู้ลึกรู้จริงค่ะ จะเป็นการที่เราเนี่ยไปหาข้อมูลเชิงลึกกับกลุ่มเป้าหมายหรือ target group ของเรานะคะ กลุ่มเป้าหมายเหล่านี้ค่ะ เขาจะมีปัญหาหรือเขาจะมีโอกาสที่เราเนี่ยจะเข้าไปแก้ไขให้กับเขา โดยการที่เราเก็บข้อมูลเหล่านี้ค่ะ สามารถทำได้หลากหลายวิธีทั้งการสังเกต การสัมภาษณ์หรือการทำการวิจัยค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้วเนี่ยเราจะนำข้อมูลไปวิเคราะห์หรือที่เรียกว่า data analytics ค่ะ หลังจากที่เราได้ข้อมูลมาแล้วค่ะ อย่างสุดท้ายใน stage นี้ค่ะ ที่เราจะต้องทำเลยนั่นก็คือการสร้างประโยค challenge ค่ะ เป็นประโยคที่เราตั้งเป้าไว้ว่าเราต้องการจะไปแก้ไขหรือไปทำอะไรเพื่อกลุ่มเป้าหมายที่เราไปค้นหามานั่นเองค่ะ ขั้นตอนที่สองค่ะ wow idea หรือคิดสร้างสรรค์ไอเดียนะคะ stage นี้ค่ะ หลังจากที่เราเนี่ยรู้กลุ่มเป้าหมายแล้ว รู้ว่าประโยค challenge เราที่เราตั้งไว้คืออะไร เราจะมาคิดไอเดียนะคะ ซึ่งไอเดียที่เราคิดค่ะ ต้องแตกต่างและสร้างสรรค์ และหลักในการคิดครั้งนี้นะคะ ให้จำไว้ว่า everything is possible ค่ะ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ ซึ่งขั้นตอนที่ สอง นี้ค่ะ จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ brainstorming tool นะคะ ที่จะใช้เครื่องมือต่างๆ เพื่อมาระดมไอเดียออกมาค่ะค่ะ หลังจากที่เราระดมไอเดียได้แล้ว เราจะต้องมาทำการคัดเลือกไอเดียที่คิดว่าเราสามารถทำได้จริง และพร้อมทำจริง พร้อมที่จะเกิดเป็นนวัตกรรมค่ะ ขั้นตอนที่ สาม ค่ะ business model หรือแผนพัฒนาธุรกิจค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะ หลังจากที่เราได้ไอเดียออกมาแล้วค่ะ เรา จะเอาไอเดียเนี่ยค่ะมาเพื่อทดสอบทำการทดสอบไอเดียของเราว่ามันสามารถทำได้จริงไหม โดยเราจะใช้ตัวที่เรียกว่า prototype ค่ะ หรือตัวต้นแบบ ซึ่ง prototype หรือตัวต้นแบบนี้เราจะนำไปทดสอบกับกลุ่มเป้าหมายของเราค่ะ ได้ทดสอบได้ลองใช้งานจริง เพื่อที่จะขอรับ feedback หรือว่าความเห็นทั้งข้อดีและข้อเสียที่จะต้องนำมาปรับปรุงทำให้เราเนี่ยสามารถผลิตผลงานนวัตกรรมของเราค่ะ ได้ตรงหรือสนองความต้องการกับกลุ่มเป้าหมายมากยิ่งขึ้นค่ะ และหลังจากที่เราค่ะได้ตัว prototype ที่เกือบสมบูรณ์และเราจะทำแผนพัฒนาธุรกิจค่ะหรือ Business Model Canvas เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รู้ว่ารายรับหรือรายจ่ายของเราเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราผลิตผลงานชิ้นนี้ออกมา และที่สำคัญค่ะ จะได้รู้ว่า partner ของเราหรือ stakeholder ของเรานั้นจะมีใครบ้าง เป็นการที่เราเนี่ยได้วางแผนก่อนที่เราเนี่ยจะออกขายจริงค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ ค่ะ Production and Diffusion การผลิตหรือการกระจายค่ะ ในขั้นตอนนี้จะเป็นการที่เราเนี่ยเพิ่มมูลค่าของผลงานนวัตกรรมของเราค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะเราจะได้ผลงานนวัตกรรมที่สมบูรณ์แล้วนะคะ พร้อมที่จะออกขายสู่ตลาด แต่ก่อนที่จะออกขายค่ะ เราจะเพิ่มมูลค่าให้กับนวัตกรรมของเรา เรามีทั้งการสร้าง branding ค่ะ หรือการสร้างภาพจำให้กับผลงานนวัตกรรมของเรา เพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้จดจำซึ่ง branding เนี่ยค่ะมีทั้งจดจำในภาพที่ดีหรือในภาพที่ไม่ดีได้เหมือนกันนะคะ นอกจากนี้ค่ะการนำเสนอก็ยังมีได้อีกหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการโฆษณาเพื่อให้ซื้อสินค้า หรือการ pitching เพื่อให้ลงทุนนะคะ ซึ่งการ pitching ค่ะเป็นการนำเสนอแผนธุรกิจในระยะเวลาอันสั้นๆค่ะ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยได้ฟังและสนใจร่วมลงทุนกับเรา และนี่ก็เป็นเสมือนใบเบิกทางให้เราเนี่ยได้พบกับนักลงทุนต่างๆ ที่สนใจในนวัตกรรมของเราค่ะ และใน stage นี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งการทำ branding หรือการนำเสนอให้น่าสนใจค่ะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้นวัตกรรมของเราค่ะ ได้แพร่กระจายออกไป หรือจะมีกระบวนการที่เรียกว่า diffusion of innovation rule ค่ะ เป็นกระบวนการที่ทำให้นวัตกรรมของเราค่ะ ได้เป็นที่รู้จักและแพร่กระจายผ่านในสื่อรูปแบบต่างๆ ค่ะสำหรับใครที่สนใจกระบวนการ STEAM for Innovator นะคะ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เว็บไซต์ steam four i dot n i a dot or dot th ค่ะ หรือว่าติดตามได้ที่เพจ Facebook STEAM for Innovator ค่ะ และสามารถเข้าไปเรียนหลักสูตร STEAM for Innovator นี้ได้ที่เว็บไซต์ book dot n i a dot or dot th ค่ะ เรียนฟรีเรียนจบได้ใบ cert ด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจคอนเทนต์นวัตกรรมดีๆ แบบนี้ สามารถติดตามได้ที่ YouTube NIA Channel กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะคะ